ส้วมที่หลับที่นอน อาศัยข้าวน้ำโภชนาอาหารจากญาติโยมพรุ่งนี้เช้าด้วย หวังว่าทุกคนพรุ่งนี้เช้าก็มาทำบุญใส่บาตรกันทุกคนอยู่ที่ลานธรรมตรงนี้ ถ้าเผื่อว่าญาติโยมมาร่วมทำบุญใส่บาตรอยู่ที่ลานธรรมตรงนี้ พรุ่งนี้เช้าได้เวลา 6:30แล้วหลวงตาก็จะรับบิณฑบาต ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็ย้ายไปที่อื่นอีก ถ้าเผื่อว่าไม่มีใครมา ได้เวลาแล้ว 6:30แล้วหลวงตาก็จะเรียกธุดงค์ออกไปไปบิณฑบาตไปฉันข้างหน้า แต่หลวงตาคิดว่าทุกคนที่มาในวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็มาทำบุญใส่บาตรกันทุกคนอยู่ที่ลานธรรมตรงนี้หลวงตาดูแล้วมีแต่คนใจบุญใจกุศลหลวงตาขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าไว้ก่อนเด้อสาธุแรงๆ
สาธุ
ถ้าเผื่อว่าญาติโยมจะมาร่วมทำบุญใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าให้มาตั้งแต่ตี 3เลยโยมพ่อโยมแม่เด้อ ใครมาก่อนก็จะได้กำไรใครมาช้าก็จะเสียใจเพราะอะไร ถ้าใครมาตี 3หลวงตาจะพานั่งสมาธิภาวนาอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นบุญ เราได้กำไร เรามาทำความดีก่อนเพื่อน อันนี้ได้เปรียบเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้ว ตี 3ให้มานั่งสมาธิภาวนาเด้ออยู่ที่ลานธรรมตรงนี้ พอตี 4แล้วหลวงตาก็จะพาทำวัดเช้า อันนี้ก็เป็นบุญอีกได้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พอตี 5หลวงพ่อโยมแม่เอามือลงเด้อนั่งฟังหลวงตาธรรมดาธรรมดาเนี่ย พอตี 5หลวงตาก็ใช้โอกาสญาติโยมสนทนาธรรมหรือถ่ายภาพถ่ายรูปจะเป็นภาพหมู่ภาพคู่ภาพเดี่ยวก็แล้วแต่จนกว่าจะถึงเวลาตี 5:30หลวงตาก็จะทำภารกิจส่วนตัวเข้าห้องน้ำห้องส้วมเตรียมตัวรับบิณฑบาตพอ 6:30แล้วหลวงตาก็จะรับบิณฑบาต คนที่มาช้า หลวงตารับบิณฑบาตแล้วนั่งแล้วอาหารที่ท่านนำมาใส่บาตรหลวงตาพิจารณาแล้วก็จะไม่ให้ท่านใส่บาตรก็จะไม่รับให้ท่านด้วยก็จะบอกให้เอาไปใส่บาตรพระรูปนั้นต่อไปสำหรับหลวงตาหมดสิทธิ์เด้อ หากที่อยากจะได้บุญกับพระธุดงค์ก็เรียนเชิญเจริญพรมาแต่เช้าอย่างช้าก็มาตี 5:30หรือ 6 โมงอย่างนี้ก็จะได้รอสัก30 นาทีก็จะได้ใส่บาตรพระธุดงค์ ถ้าคนมาช้าหลวงตารับบิณฑบาตนั่งแล้ว อาหารที่ท่านนำมาน่าขบน่าฉันน่าอยู่น่ากินแต่หลวงตาพิจารณาแล้วก็จะไม่รับก็จะไม่ฉันก็จะไม่เอาด้วยเราฉันเฉพาะที่เราได้มาแล้วจะเป็นข้าวเปล่าก็ดีหรือไม่ได้ก็ดี เราฉันเฉพาะที่เรามีอยู่ ญาติโยมนำมาน่าขบน่าฉันน่าอยู่น่ากินน่าอร่อยอร่อยจะเป็นขนมนมเนยผลหมากรากไม้ เครื่องหวานของคาวน่าอยู่น่ากินแต่หลวงตาพิจารณาแล้วจะไม่รับเพราะข้อวัตรปฏิบัติของหลวงตามันเป็นอุบายการกำจัดกิเลสออกจากจิตจากใจ ฝึกหัดขัดเกลาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยากแต่เราไม่เอา น่าอยู่น่ากินแต่เราไม่เอาเราไม่ฉันฉันเฉพาะที่เราได้มาแล้วเรานั่งแล้วหมดสิทธิ์อันนี้ หลวงตามาที่นี่มีความประสงค์อะไร ปรารถนาอยากให้ญาติโยมรู้จักการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาละความชั่วทำความดีให้รู้จักอนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน มาบอกบุญญาติโยม เป็นสะพานบุญให้ญาติโยม เพราะทางโรงพยาบาล เมืองนครพนมท่านอยากได้เครื่องมือทางการแพทย์ มาอาศัยบารมีของหลวงตาแต่หลวงตาไม่มีเงินให้เลยถือโอกาสมาบอก บุญบ้านพี่บ้านน้องบ้านใกล้เคียง แล้วก็อีกโครงการที่สองคือโรงพยาบาลอำเภอวังยางถ้าอยากได้อาคารพยาบาล2หลังมูลค่า15 ล้านกว่าแต่หลวงตาไม่มีเงินให้ก็เลยถือโอกาสมาบอกพี่บอกน้องถ้าใครมีศรัทธาอยากร่วมทำบุญสร้าง อาคารพยาบาล ถวายหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธเพื่อบริจาคให้โรงพยาบาลอำเภอวังยางก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อคนละบาท2 บาท100 200 พันหมื่นแสนล้านก็แล้วแต่กำลังของท่านหลวงตาไม่ได้บังคับและก็ไม่ได้กำหนดด้วย แล้วแต่กำลังของท่านท่านให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ รู้แล้วไม่ทำก็ไม่เป็นทุกข์ เพราะเราไม่ตนีบุญมาบอกบุญเป็นสะพานบุญให้ญาติโยม รู้แล้วไม่ทำก็ไม่เป็นทุกข์สำหรับคนที่ไม่มี รู้แล้วยกมือขึ้นทั้งสองข้างอนุโมทนาสาธุก็ได้บุญเช่นกัน สำหรับคนที่มีความเห็นชอบด้วยมีความเห็นร่วมด้วยก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อตามกำลังของท่าน การให้ทานก็คือการสละสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน เช่นการถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระภิกษุสามเณรเพื่อบูชาคุณงามความดีของท่านหรือให้แก่ผู้ที่มีอุปการะก่อนมีบิดามารดาเป็นต้นหรืออนุเคราะห์สงเคราะห์แก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก สิ่งของที่ควรให้ปันนั้นเช่นข้าวน้ำโภชนาหารผ้านุ่งห่มพาหนะมาลัยของหอมเครื่องลูบไล้ยารักษาโรคประทีปโคมไฟที่พักที่อาศัย รวมทั้งสิ่งที่ให้แล้วไม่เกิดโทษทานนี้จะกำจัดความตระหนี่ออกจากใจ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ผลบุญจะทำให้ร่ำรวยมั่งคั่งไปทางไหนก็มีแต่คนชื่นชมยินดียกย่องอยากเข้าใกล้ ท่านจัดไว้สามประเภทการให้ทาน อย่างต่ำ อย่างกลาง อย่างสูง อย่างต่ำนั้นคือของที่ต่ำเลวกว่าที่ตนบริโภค อย่างกลางนั้นคือของที่เสมอกับตนบริโภค อย่างสูงนั้นคือของที่ดียิ่งกว่าที่ตนบริโภค ส่วนที่พรรณนามานี้เป็นส่วนวัตถุทานภายนอก เป็นเครื่องเกื้อกูลแก่พุทธศาสนา พุทธศาสนาตั้งมาได้สิ้นการยืดยาวถึงเพียงนี้ ก็อาศัยทายกทายิกาที่ปฏิบัติสืบๆ กันมานั่นเอง ถึงเป็นวัตถุทานภายนอก ก็ให้เกิดความยินดีแก่ผู้ให้และผู้รับอย่างเบิกบาน ให้เจริญความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า โดยแท้จึงเป็นของควรทำ ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล หมายถึงการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย เว้นจากข้อที่พระพุทธเจ้าห้าม ทำตามข้อที่พระองค์ทรงอนุญาต เช่นการรักษาศีล 5 ศีล 8 เป็นของคฤหัสถ์ ศีล 10 เป็นของสามเณร ศีล 227 เป็นของพระ เพื่อขจัดความไม่ดีไม่งามออกไป และก็จะงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งความคิดคำพูดการกระทำ ก็จะเป็นที่น่านับถือ น่าศรัทธา น่าเลื่อมใส แก่ผู้ที่รู้จักพบเห็น และจะพลอยทำตามแบบอย่างที่ดีไปด้วย การรักษาศีล ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา หมายถึงการอบรมฝึกฝนจิต ยังกุศลธรรมให้เกิดขึ้นในสันดาน